โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกเรอัลมาดริดจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษครับมาดริดเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะไลป์ซิกด้วยประตูรวม 2-1 นะครับล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านชนะบิลเบา 2-0 ยำนำอยู่ในลาลิกาสเปนตอนนี้นะครับสภาพทีมดาวิดอาราบาทีโบกุกตัวยังเจ็บลงไม่ได้คาร์โล อันเชลอตติเตรียมจัดหนักจัดเต็มนะครับประตูยังเป็นอังเดลูนินเหมือนเดิมเกมรับก็น่าจะเป็นคาบาคารูดิเกอร์นาโชแล้วก็เมนดี้นะครับตรงกลางก็ชูอามานี่เฟเดริโกบาลเบเดโทนี่โคลสครับส่วนแนวรุก3ประสานเหมือนเดิมนะครับจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์และโรดิโก้ในขณะที่แมนซิตี้นะครับรอบที่แล้วถล่มโคเปนเฮเกนด้วยประตูรวม 6-2 นะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกสุดสัปดาห์บุกชนะพาเลตมา 4-2 รั้งอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกยังลุ้นแชมป์ต่อนะครับเป๊ปกาเดียล่าหมดสิทธิ์ใช้งานนาธานอาเก้คายวอลเกอร์ที่เจ็บแล้วก็ต้องลุ้นในรายของยอสโกกวาดิโอนนะครับแต่ว่าเอดาซอนครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นประตูต่อเนื่องนะครับหายเจ็บกลับมาส่วนที่เหลือเนี่ยลูอิสน่าจะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับดาวรุ่งแล้วก็ทางซ้ายเป็นอาคารยี่ส่วนคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นสโตนกับดีอาร์สครับด้านกลางโรดี้บานาโดซินวานะครับแนวรุกเควินเดอบรอยฟิลโฟเดนแล้วก็ตามข่าวน่าจะเป็นเชเรมี่โดกูได้เล่นนะครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาลันโดยมีฮูเลียนอาวาเลสกับแจ็คกรีลิชก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกันในรอบรองชนะเลิศปรากฏว่าบ้านมาดริดจบ 1-1 แต่ว่าบ้านซิตี้ถล่ม 4-0 นะครับเขี่ยมาดริดตกรอบแล้วก็เข้าไปเป็นแชมป์ครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงนะครับเล่นในบ้านมาดริดก็จริงแต่ว่าแม่เขาก็ยกให้ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งถ้วยนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับอย่างไรก็ตามมาดริดได้พักมาเต็มๆนะครับเพราะว่าไม่มีเกมลาลิก้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนแมนซิตี้เนี่ยแม่ต้องเล่นกับพาเลสมานะครับดังนั้นตรงนี้น่าสนใจและมาดริดเล่นในบอลยุโรปในบ้านก็เหนียวแน่นด้วยครับเกมแบบนี้วัดใจราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในบ้านปิดประตูแพ้แน่ๆนะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะในเกมแรกให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย